กำลังหาร้านอาหารหิวมาก ตอนนี้เรากินอะไรกันบ้างเนี่ย ถ้าไม่นับบนเครื่อง ถ้าไม่นับบนเครื่อง
ไม่มี
กินแค่ขนมปัง
กินแต่บนรถกับบนเครื่อง
โอ้ยชีวิต ใช่เราต้อง local นี่ค่ะร้านที่เรามากินกัน ชื่อเคบับเลยอะ
เด็ดจุด มื้อแรกเลย อันนี้เป็นข้าวผัดเนย เขาก็จะเสิร์ฟพวกขนมปังมาให้นะ ขนมปังนี้
ไข่ผัด
ขนมปังอย่างเงี้ย
มีตออันนี้พริกอันนี้อร่อย
ก็จะมีพวกซุปพวกซอสนะ
ชิมครีม
โอเค thank you
เม็ดข้าวเขาเหมือนแบบว่า อะไรนะเอาใหม่ดิ
เขาหุงข้าวไม่สุก
ข้าวไม่สุกเหรอ ไม่เขากินแบบนี้หรือเปล่า
เออเพราะมันจะมีบางเม็ดที่มันนิ่มนะ
เหรอ หุงไม่สุกเหรอวะ
มันเป็น texture เขาแบบ
หุงไม่สุกเหรอวะ
มันเป็น texture เขาแบบมันเป็น texture เขาแบบมันเป็น texture เขาแบบ
เป็น texture เขาก็มา รีวิวอาหารตุรกีมื้อแรกในตุรกี ข้าวดิบ จบ ชีวิต เหมือนข้าวไม่สุก
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์
ท้องอืดกันแน่คืนเนี้ย
แล้วก็ปรุง รสพวกพริกไทยพวก